สวัสดีจ้า FC ที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันใน EP 2 นะคะ FC นำพรก็ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องน้อยๆ ของนำพร ภัทราคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะเนาะ EP 2 มื้อนี้นะคะ เฮามาพ้อกันกับความสามารถของเด็กพิเศษนะคะ หลังจากเฮารับชมความสามารถของน้องแล้ว เพราะว่าเป็นหยังนำพรจึงเฮ็ด 2 EP เพราะว่ามันจะยาวเกินไป อีกอย่างนำพรก็อยากให้พื้นที่ของเด็กพิเศษนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นเป็นตัวอย่างว่าเด็กพิเศษ เด็กดาวน์ซินโดรม ถ้าเรารู้จุดเขา รู้จักเลี้ยงเขาให้เป็น อบรมเขาให้เป็น ดูแลเขาให้ถูกวิธี หาความชอบ หามุมความชอบและมุมเด่นไฮไลท์ของเขา ดึงความชอบของเขานั้นออกมา และเขาจะเป็นเด็กที่เก่ง กล้าแสดงออกนะคะ ซอยเหลือตัวเองได้ คือกับน้องเอิญเอิญ น้องกาญจนา คนนี้นะคะ ก่อนที่ FC จะได้ไปเบิ่งความสามารถการแสดงออกของเด็กดาวน์ซินโดรมใน EP 2 นี้นะคะ ฝาก FC แหน่เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ฝากท่านกดกระดิ่ง เพราะว่าจะได้เป็นกำลังแรงใจให้กันกับเด็กพิเศษ เด็กดาวน์ซินโดรมที่เขาสามารถอยากแสดงออกบนโลกโซเชียล บนโลกออนไลน์ เฮาให้พื้นที่กับน้องเขา ให้กำลังใจเขาเนาะค่ะ FC เนาะ นำพรมีหน้าที่เสิร์ฟความสุขให้มวลมนุษยชาติทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่านะคะ บ่ว่าคนนั้นจะเป็นอิหยังนะคะ บทบาทหน้าที่ของนำพร ขออุทิศตัวเองเพื่อซอยเหลืองานสังคม ฝาก FC ตามไปชมความรู้ความสามารถของน้องเอิญเอิญใน EP 2 ได้ละจ้า บัดนี้ FC บัดนี้น้องเอิญว่ามักหลายคือเพลงเคอรี่ครูว่าซั่น ขอร้องอีกแน่ว่าซั่นเนี่ย ฟังเพลงเคอรี่ ร้องดังๆ ร้องดังๆ เพลงเคอรี่นี่ ดังๆ ร้องดังๆ FC จะได้ยิน เออ ป๊าด ศิลปินเดี่ยวนี่ เดี๋ยวครูนำพรจะออกซิงเกิลให้เลยนี่ เห็นบ่ เพลง สุดยอด สุดยอด ศิลปินเดี่ยวของครูนำพร
มัก
ป๊าด ทั้งร้องทั้งเต้น อันเพลงหยังก่อเพลงนี่น้องเอิญ เพลงเคอรี่มาส่งได้บ่แม่นบ่
แม่
ป๊าด สุดยอด สุดยอด ดังๆ ร้องดังๆ ศิลปินต้องเปล่งเสียงดังๆ
รักคราวนี้นะต้องมีบอกนะ มันไม่ รักคราวนี้
โอ้ย เต้นถอยหลัง บ่ต้องเต้นนำหน้ามา เต้นถอยหลังไปเรื่อยๆ เต้นถอยหลัง โอเค เดี๋ยวครูตามไป โอเค ป๊าด
มัก นี่ยังไม่บอก โอ้ มัก รักอย่างนี้ยังไม่บอก
ยังบ่จบแม่นบ่ จบยัง
ยัง
ว่า สวัสดี FC มาทีนี้ถอยหลังไป ถอยหลังไปก่อน สวัสดี FC สวัสดีจ้า บ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบาย ยิ้มสวยๆ ศิลปินเดี่ยว เออ น้องเอิญจ้า แนะนำตัวเองเลย
ค่ะ การแบบเซนมาแล้วค่ะ น้องเอิญค่ะ
จ้า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ FC
คลิปจะแชร์
โอเค โอเค ว่าหยังอีก มีหยังอีกสิบอก FC มีหยังอีก ฝากน้องเอิญด้วยนะคะ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องเอิญด้วยนะคะ
ค่ะ
เออ กดไลค์
ไลค์
กดแชร์
แชร์
ให้น้องเอิญ
น้องเอิญ
ด้วยนะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ สุดยอด